หลังจากขงเบ้งทราบข่าวว่าได้เสียเมืองเกเต๋งซึ่งเป็นแหล่งเสบียงสำคัญของฝ่ายวุยกก จึงจำต้องถอยทัพและให้เหล่าขุนศึกพาทหารหลบหนี ส่วนขงเบ้งได้นำทหารอีกเพียงห้าพันไปเมืองเสียเสียเพื่อจะขนเสบียงกลับฮันต๋อง
เรียนท่านกุนซือ ตอนมีกองทัพสุมาอี้ได้ไล่ตามเรามา มีทหารประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นาย ตอนนี้เข้าใกล้เมืองเราแล้วครับ
สั่งการไปให้เปิดประตูเมืองไว้ และให้ทหารแต่งตัวเป็นชาวบ้าน กวาดใบไม้หน้าประตูเมือง ส่วนทหารที่เหลือให้เข้าไปซุ่มในป่า ห้ามส่งเสียงดังเป็นอันขาด
รับทราบ
หยุด
นั่นมันขงเบ้งนี่ สุมาเจียว
ใช่แล้วท่านพ่อ แล้วทำไมไปนั่งดีดพิณอยู่บนนั้นล่ะท่านพ่อ
แถมยังเปิดประตูเมืองไว้ไม่เกรงกลัวพวกเราแม้แต่น้อย
ถ้าอย่างนั้นเราพาทหารบุกเข้าไปในเมืองเลยไหมท่านพ่อ
ท่านกุนซือ พวกมันจะกลัวเราแน่หรือครับ เชื่อข้าเถอะน่า กวาดต่อไปเถอะ รับทราบ
ขงเบ้งเป็นคนฉลาดรอบคอบ ต้องมีแผนร้ายแน่นอน
แผนอะไรหรือท่านพ่อ
ขงเบ้งอาจจะทำทีเปิดประตูเมือง เพื่อหลอกให้เราเข้าไป แล้วค่อยตีตลบหลังพวกเราก็ได้
แล้วท่านพ่อจะเอายังไงต่อครับ
เราถอยทัพก่อนดีกว่า ขืนเข้าไป พวกเราอาจจะตายกันหมด
รับทราบครับ ถอยทัพ